ในยุคนี้ค่ะ เราเนี่ยออกไปเจอลูกค้ายาก ไม่ว่าจะเป็นการขายประกัน หรือว่าการทำธุรกิจอื่น ๆ นะคะ เราจะมีการปรับตัวด้านการสื่อสารเพื่อที่จะรักษาฐานลูกค้ายังไงได้บ้างล่ะคะ
คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนปรับตัวกันไปแล้ว เพราะว่าเหตุการณ์ที่เราออกจากบ้านไม่ได้ก็ตาม หรือว่าลูกค้าเริ่มมี demand เกิดขึ้นมาแล้ว ตัวผมเริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนประกันชีวิต งาน basic พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการขาย การติดตาม การทำเคลม เคลมได้เคลมไม่ได้ต้องตอบ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในยุคนี้เลย ปรับตัวด้านการสื่อสารยังไง ผมอาจจะต้องแบ่งลูกค้าออกเป็นทั้งหมด สี่ ทิศครับ ผมจะแบ่งเป็นทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันตกก่อน ทำไมเริ่มจากทิศตะวันออก เพราะมันอยู่ในระนาบที่เราพอคุ้นชินแล้วกัน ทิศเหนือทิศใต้เนี่ยผมมองเป็นลักษณะเป็นเรื่องของธุรกิจใหม่ ตะวันออกเนี่ยผมมองเป็นคนรู้จัก คนรู้จักเนี่ยเราคุยกันตรงประเด็น แล้วก็คุยกันกระชับ อันนี้พูดถึงการดูแลลูกค้าเก่าก่อนนะครับ ก็จะเป็นตลาดธรรมชาติที่เราดูแลได้ดี หรือมีการเปลี่ยนแปลงทำเคลมต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าอันนี้เราจะมีจริตที่รู้ใจตรงใจ บางคนชอบให้เราอธิบายเยอะๆ บางคนชอบให้เราเข้าประเด็นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่เรารู้ว่าเออตลาดธรรมชาติที่เราคุ้นเคยเป็นยังไง ทีนี้ไปดูฝั่งตะวันตกบ้างครับ กลับด้านกันเลย เป็นคนที่เราไม่รู้จักนะครับ แต่เขาแนะนำกันมา แล้วเขาก็ซื้อสินค้าจากเรามา การสื่อสารก็จะเป็นลักษณะที่ผมจะดูแล้วว่าผมจะใช้ ไลน์ อย่างเดียวได้ไหมนะครับ ถ้าใช้ ไลน์ อย่างเดียวไม่ได้ อาจจะต้องไปพบ อาจจะต้องมีของติดไม้ติดมือหรือเปล่า เพราะไม่ได้เจอกันนาน มาถึงก็มาเก็บเบี้ยปีต่อเลย หรือว่ามาเก็บเงินเขาอะนะครับ มันอาจจะทำให้ความรู้สึกว่ามาเฉพาะตอนถึงดีลเก็บตังค์ แต่ตอนอื่นไม่ได้มี relation กัน การสื่อสารอาจจะต้องมีเรื่องของการ present ตัวเองทางออนไลน์ขึ้นมาก่อน ถ้าเป็นตัวแทนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะไปทำเคลมลูกค้า อาจจะมีการโพสต์ขึ้นมาว่าเราอยู่ที่โรงพยาบาล ความรู้อะไรใหม่ๆจากคุณหมอ แล้วก็แชร์ลงไป คนรู้จักเนี่ยเขาจะโทรมา คนไม่รู้จักเนี่ยเขาอาจจะแค่รับรู้ว่าเออเราทำอะไร เวลาเขาเกิดเหตุเขาอาจจะรู้ว่าเราพอช่วยเขาได้ ทีนี้มันจะมีกลุ่ม ถ้าสมมติเราอยากจะดูแลกลุ่มใหม่ เพื่อนใหม่เนี่ยอาจจะเป็นทิศเหนือทิศใต้แล้วกัน เราก็ดูว่าอาทิตย์นี้เราจะต้องดูยังไง ถ้าเป็นเพื่อนใหม่เนี่ยเราอาจจะต้องไปทำความรู้จัก ไปรู้จักเพื่อนของเพื่อนทิ้งไว้ หรือว่าไปงานสัมมนาออนไลน์ทั่วไป อาจจะมีการแจกนามบัตร ยังไม่ได้เป็นลูกค้ากัน รับรู้ว่าเราไปทำงานเยอะแยะ ยังไม่มีหรอกครับที่แบบเพื่อนใหม่จะโอ้สุดยอดเลยขอซื้อมีน้อยมากๆ ส่วนกลุ่มทิศใต้เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องอาศัยเพจของหมอกิมสักเล็กน้อยแล้วกันครับ อย่างเช่นตลาดออนไลน์เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าหลายๆคนเริ่มทำสื่อออนไลน์เป็นแพ็กเกจอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะบางคนที่เขาตามหาอยู่ แต่บางคนเขามองข้ามช็อตครับ เขาไม่ได้ดูเรื่องขายเนาะ เขาดูว่าตัวแทนคนนี้บริการไหม ทำงานยังไง process เป็นยังไง หรือยากไหมนานไหม อันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของที่เราจะต้องออกแบบดีไซน์ marketing ของเราแล้ว ใช้ ad หรือจะใช้ออร์แกนิกเพื่อนของเพื่อนแชร์ไป ตลาดก็เลยจะออกมาเป็นทั้งหมดสี่ทิศครับ
insureskill คลังเทคนิคขายประกันออนไลน์